ตอนที่ผมเป็นเด็กนะครับ ตัวเล็กๆคุณพ่อจะเล่านิทานให้ฟังทุกวัน นะฮะตอนก่อนนอนนะครับคุณพ่อผมหม่อมหลวงมานิตชุมสายก็เป็นนักการศึกษาอยู่แล้วนะครับ ท่านก็มาอ่านมามาเล่านิทานทุกคืนทุกคืน นะฮะให้ลูกๆสองคนฟังนะครับนะฮะเสร็จแล้วพอเล่าไปเสร็จไปหนึ่งเรื่อง ผมก็จะบอกคุณพ่อคุณพ่อยังนอนไม่หลับเล่าอีกเรื่องนึง <laughs> ก็กลายเป็นสองเรื่องทุกวันทุกวันนะครับมันก็เลยติดใจ แล้วก็แน่นอนครับพอเราเด็กเริ่มติดใจก็อยากจะไปอ่านอยากจะไปดู ด้วยตัวเองนะครับนะฮะ เพราะฉะนั้น แป๊บเดียวผมก็เริ่มอ่านหนังสือเป็นอะไรต่ออะไรเป็นอย่างรวดเร็วทีเดียวครับเริ่มต้นจากนิทานนี่แหละแล้วที่โรงเรียนก็เล่าทุกวันทุกเช้าจะเล่านิทานนะครับทั้งโรงเรียนให้เขาฟังแล้วครูตอนนี้ทุกคนก็เล่านิทานเก่งแล้วครับนะฮะในโรงเรียน ทุกคนก็จะเล่าเล่าให้เด็กฟังตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นนิทานเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญทำให้เด็กสนใจอ่านหนังสือ แล้วก็ พอพอเราเล่าเป็นสองภาษาเขายิ่งเก่งภาษาอังกฤษด้วยนะครับนะฮะเด็กของเราพูดภาษาอังกฤษเก่งแล้วนะฮะสามารถพูดกับคนนู้นคนนี้ได้มีแขกชาวต่างประเทศมาก็คุย ภาษาอังกฤษกันได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองกลุ่มเลยนะครับที่ ใช้นิทานค่อนข้างจะเยอะเท่าที่ผมฟังมานะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ เป็นประโยชน์และช่วยให้คนสนใจอยากจะรู้เพิ่มเติมอยากจะอ่านนิทานเพิ่มเติมครับ